โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดวิวนะครับใน TikTok นะครับจากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์คลิปวิดีโอไปแล้วนะครับเรามียอดวิวน้อยนะครับเราอยากจะเพิ่มยอดวิวนะครับเพื่อดันคลิปวิดีโอให้ขึ้นฟีดมากขึ้นนะครับอ่ะก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับขั้นตอนแรกผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ อ่ะเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันเลยนะครับ อ่ะเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลชื่อจริงนามสกุลและก็รหัสผ่านนะครับอ่ะแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ติ๊กที่สองช่องนี้กันด้วยนะครับอ่ะแล้วก็มากดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับหรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลเนี่ยไปยุ่งยากเนี่ยก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ พอสมัครใช้งานกันเรียบร้อยก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google เนี่ยครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนี่ครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนี่ครับ อ่ะเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอ ดอท คอม กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการกันเลยนะครับที่มีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok เนี่ยครับก็คลิกเข้าไปนะครับ อ่ะเราก็มาดูที่หมวดหมู่กันต่อเลยนะครับวันนี้เราต้องการเพิ่มยอดวิวนะครับก็เลื่อนมาด้านล่างหน่อยนึงนะครับแล้วก็อ่ะเลือกที่เพิ่มยอดวิวตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับอ่ะในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการนะครับก็จะมีความเร็วนะครับแล้วก็เรทราคาของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยนะว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับอ่ะผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับพอเราเลือกบริการกันแล้วด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับต่อมาในส่วนของลิงก์ก็ให้กลับไปที่ TikTok นะครับแล้วก็มาที่คลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะครับอ่ะผมจะเลือกเป็นคลิปนี้นะครับมีอยู่ที่สิบสองวิวนะครับก็เลือกเข้าไปนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับด้านบนตรงนี้นะครับ อ่ะแล้วก็นำมาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนะครับอยากเพิ่มอ่ะยอดวิวเท่าไหร่นะครับก็ใส่ได้เลยนะครับผมก็จะใส่ไปที่หนึ่งร้อยวิวนะครับ อ่ะ หนึ่งพัน วิวนะครับพอใส่กันไปเรียบร้อยเนี่ยครับค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับอ่ะคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ พอเรากดสั่งซื้อกันแล้วนะก็จะขึ้นแบบนี้นี่ครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับต่อมานะครับก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อเลยนะครับในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนี่ครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมานี่ครับแล้วก็จะเป็นลิงก์ของคลิปวิดีโอที่เราใส่เข้ามาตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูเลยนะว่าลิงก์คลิปวิดีโอถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยเพราะถ้าใส่มาไม่ถูกต้องนะครับยอดวิวจะไม่เพิ่มขึ้นนี่ครับต่อมาก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปแล้วก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ อันในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับอะไรเกิดมียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่แล้วยังไม่รู้วิธีการเติมเงินกันเลยก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินนะครับ ในเมนูเติมเงินจะมีเราเลือกหลายช่องทางกันเลยนะครับ ช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อันนี้ก็สามารถเติมได้ทุกธนาคารเลยนะครับ แล้วก็เติมขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ หนึ่ง บาทเองนะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่ สอง จะเป็นช่องทางอั่งเปา Wallet นะครับอ่ะและช่องทางที่สามก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับ ในช่องทางชิวเพย์นะครับจะมีให้เราเลือกอีกหลายช่องทางนะครับก็เลือกใช้งานกันได้เลยนะครับ ต่อมาช่องทางที่ สี่ จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับ ในช่องทางนี้ก็เติมได้ถึง สอง สกุลเงินเลยครับ จะเป็นเงินไทยกับดอลลาร์นะครับ ตรงนี้ก็เลือกเติมได้นะครับ และช่องทางสุดท้ายนะครับก็จะเป็นช่องทาง True Money Wallet นะครับ และในทุกช่องทางเขาก็จะมีคำแนะนำนะในการเติมเงินด้านบนแบบนี้นี่ครับอ่ะคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานี้ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยครับเดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับ ตอนนี้ให้กลับมาที่หน้าโปรไฟล์นะไปดูยอดวิวกันก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับยอดวิวของคลิปวิดีโอที่ผมเลือกก็มีอยู่ที่ สิบสอง วิวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะเพื่อดูว่ายอดวิวเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตัวนี้ครับยอดวิวของเรานะครับก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้า วิวกันแล้วนะครับอ่ะก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆกันเลยนะครับก็อ่ะเราก็ได้สั่งซื้อไปไม่นานกันเลยนะครับแล้วก็มียอดขึ้นเกินมาด้วยเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าทางเว็บก็มีการแถมให้เราด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับก็แถมให้เรามาเยอะเลยนะครับ ต่อมานะครับพอยอดวิวขึ้นกันแล้วนะครับก็กลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้คุณผู้ชมกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์นะครับตรงนี้แล้วก็แชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับโดยที่ให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็แยกอัตราค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะครับและหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับก็ให้กดมาที่อ่าหน้าคำสั่งซื้อใหม่นะครับอีกครั้งนะครับแล้วก็กดมาที่เมนูติดต่อเป็นตรงนี้เลยเขาก็จะมีเราเลือกติดต่อมีนะครับสองช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือและช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรนะครับก็เลือกติดต่อแอดมินกันเลยนะครับ อ่ะและสำหรับคลิปนี้นะผมก็มีข้อมูลนะครับมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นี่ครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับหากก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับตอนคลิปนี้นะก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ